เออเจ้าแมวเหมียวน่ารัก ขนฟู สีขาว แมวเหมียวเมียว เมียว เออ ขนฟูอะเอาไปใกล้ๆเอาวิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีแล้ว เอาวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้วไปแอบอยู่ใต้ใต้รถ ไปแอบอยู่ใต้รถ แอบอยู่ใต้รถ เมียว เมียวอ๋อมีเพื่อนด้วย มีเพื่อนด้วย โอ้ เจ้าแมวเหมียวมีเพื่อนด้วย เมียว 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 แมวเหมียวสองตัว two cats two cats เออแมวเหมียวขนฟู ตัวโตนะแมวเหมียว